ป่าก็บ่เห่านกบ้านนี่ป่าบ่เห่าเลยบ่ค่อยได้ไปไทยคลิปนกบ้านพี่น้องหาอยู่หากินกันไข่วัดบ่เศร้า ที่แรกว่าจะไปพาพี่น้องไปว่านแหไปงุมปลา ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพบกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินเช่นเช่นเคยสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพี่น้องเจ็บคอโอ้ยมื้อนี้ กะมากินข้าวครับพี่น้องให้พี่น้องได้รับชมกันมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ผู้ทุกคนเนาะสบายดีเบิ่นบ่เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่าฝากเขามาติดตามช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel เด้อเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ <coughs> เสียงก็เหี่ยมแฮงนะพี่น้อง เจ็บคอ เป็นหวัดไข้หวัดบ่เซาก็เลยบ่อยากไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้อง <coughs> ไปถ่ายคลิปตอนของเขากับบ่มานพี่น้องหน้านี้มันลมอากาศมันเย็น ลมนกก็บ่เห่านกป่าก็บ่เห่านกบ้านเห็นนกป่าบ่เห่าก็เลยบ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปนกบ้านพี่น้องไปหาอยู่หากินกันไข้หวัดบ่เซา ที่แรกว่าจะไปพาพี่น้องไปว่านแหไปงุมปลา ไปสวนปลาซิวว่าซั่นนำบกไปยิงเขาว่านำบก คนผัดมาไข่พี่น้องเอ้ยได้ไปบ่ได้เอ้าก็พาพี่พาน้องมากินข้าวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ บ่บ่หลายใหญ่กันนางมาพี่น้องมากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ กล้องจะเกียงจะตรงตากันจากนั้นนี่มื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ตำน้ำพริกครับกับเก็บผักแปบผักเครือครับมื้อนี้บ่มีหยังกับข้าวหลายอย่างหรอกพี่น้องผมสิคนอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้อง ตำแจ่ว ใส่บักกอก แซ่บๆเนาะพี่น้อง ครับ เอาพี่น้องมา บ่ว่าทั้งลาวทั้งต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะขอให้มีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้ปิ้งพี่น้อง ปิ้งหมู แล้วก็ตูดไก่พี่น้องนะครับ อ่ะแซ่บๆลองปิ้งหมูกันนะ อืม หอย ปากก็เก็บพวกปากอืม มาแล้วมาลำบากเป็นนั่นเป็นนี่ อืมเย็น เอาหน่อมา กับขอประมาณบาทนี้เมื่อพี่น้อง แบบกับบริลวกอืมกินสดๆเลยครับ แบบก็ไม่ได้ลวกเลือกไม่ได้ลวก ล่มพี่น้อง มันขึ้นกับล่มกินจ่อยๆเอา ท่านพี่น้องส่วนเผาฟังประเทศลาวเพิ่นก็ว่าตั้ง ชาวเขาเพิ่นว่าแสงแยกนะพี่น้องเนาะหนาว ไข้หวัดพี่น้อง ช่วงนี้เลยบ่ได้ถ่ายคลิปปานใดพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง ผู้ติดตามกันเนี่ย เป็นหวัด ไข้หวัดอยู่ครึ่งเดือนแล้วพี่น้องมื้อเช้าอยู่เนี่ย ไข้หวัดใหญ่พี่น้อง ยาหลายยา เรื่องยาต้ม เรื่องยาหมอ เรื่อง ต้มปลาทะเลโจรกินพี่น้อง สีไข่ๆเนี่ย ตำเจียวเส้นกว่า อืม ผมทำดำ เดี๋ยวเจียวเส้นกว่า พี่น้องว่านึกถึงยังครับ นึกถึงแก้ว แก้วกุ้งพี่น้อง ครับ น้ำมันนี่นานี่บกอกซุกนะพี่น้องนะ อืม ครับ ไปเฮ็ดหยังก็บ่คักพี่น้องอากาศมันเย็น ติดลบสิบห้าสิบหก องศาหนาวครับ เนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านสิพี่น้องลมบ่ทั่วเลยบ่ปานใด ออกมานั่งนอกข้างนอกลมบ่ทั่วเย็นโอ้หนาว ยิงไฟแล้วก็ผิวแตกผิวด้านหมด แบบ <coughs> แบบแบบนี่พี่น้องสดๆกินกับแจ่วก็แซ่บนั่นเนาะ กินกับตำบักหุ่งหรือตำมะละกอแล้วเนาะแซ่บ ถูกใจ เขือ ครับ ตำเจียวใส่หมูกรอบก็แซ่บพี่น้อง นี่คือ เอาละ มันจะเนื้อสดๆพี่น้อง ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ปลูกแบบไปเลย สดแซ่บ มะเขือ อืม ผัก น้ำมันเนื้อแก่เลย แบบแมวเนาะ กินน้ำส้มลงไป ผ่านข้อไป ปากก็เจ็บที่พี่น้อง ก็ไม่ได้ไปให้พี่น้องเบิ้งเนาะ ยี่บักพริกผมเป็นเผาพริก กับหอมแดงกับเทียมพี่น้องมาตำตำตำ อืมครับ ตำเจ้า สดๆ เครื่องกรอบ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 อืม ขอโทษให้นะพี่น้องนะขออนุญาต <coughs> กินข้าวไปน้ำกินน้ำไปพร้อมพี่น้อง มันบ่มีแกงสดมันนี่แหละพี่น้องแค้นเขา <coughs> นะครับ ถึงเวลาเพิ่นมาจังซี่พี่น้องกินข้าวก็บ่แซ่บดอกเที่ยกำลังสิแซ่บนี่ไอ <coughs> บ่ทันได้เซาไข้ปานใดพี่น้อง กวนกำลังมากวนพี่น้อง หมอก อืม มันได้ยินเสียงหมูออกจากกรงกวนพอเด้อ อืม ปิ้งหมูแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ มื้อนี้ได้กินเนื้อกินง่ายๆพี่น้องปิ้งหมูตำเจียว ผักพี่น้อง กับผักแปบ มะเขือแซ่บเลยพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายเนี่ยพี่น้องกับช่องหน่อยคนหาอยู่ง่ายกิน แต่ก็บ่ได้หากินเยอะ ยังยัน เอฟ ซี เบื่อพี่น้อง ขอโทษขออภัย ตอนนี้ก็บ่ค่อยสำบาย ไปลงน้ำลงในก็โอ้ยบ่ไหวพี่น้อง ตอนขึ้นก็เอาอยู่หั่นไอฮอกฮอกฮอก ไข้หวัดพี่น้อง ต้นขาไปกับบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง บ่มีเงินเติมน้ำมันบ่ง่ายพี่น้อง ลำบากอยู่ ไปตอนตอนนู้นถ่ายคลิปก็ได้ไปกับหลาน หลานชายหยุดงานมาได้ก็พาไป ซึ่งของบ่ค่อยสำบายนะเลยบ่อยากไปผู้เดียวพี่น้อง เอาไปเป็นวินเป็นเวียน ตายอยู่คุกอยู่ป่าย่านมันมีคนเห็นพี่น้องเอ้ย ผมเป็นโรคอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เริ่ม ไปยังไปกับหมู่ เรียกไปผู้เดียวกันได้นะพี่น้อง คนขี้โรค นี่แหละ อืม ว่างล่างเขาเสียบเยอะกวน หมอกพี่น้อง หมอกนิ้วเขา อย่ากวนพอแล้ว จะปาก หน้าหนาวมันไม่ได้จะเป็นพี่น้อง หน้าหนาวผมเจออากาศเย็นนี่ไปเลยตัวพี่น้อง เก็บน้ำปากเป็นไข่ออกมันไม่ไหมพี่น้องหน้าหนาวมาผมเป็นทุกปีเลย ทรมาน คนเบิดมีภูมิต้านทานเลยพี่น้อง ออก จากท้องแม่มากับ คลอดก่อนกำหนดเนาะพี่น้องเนาะ คลอดก่อนกำหนดยังบ่พอ ยังไม่ได้กินนมแม่พี่น้องได้กินนมตามมะลิย่ายเลี้ยงเส้นนมตามมะลิสมัยเด็ก คนเลยขาดภูมิต้านทาน ผมมีภูมิต้านทานพี่น้อง ไม่ได้กินนมแม่ กินแต่นมตามมะลินมตามนี้ จะค้ำกันพี่น้อง เจ็บปาก สาวก็ถือปวดแล้วอืมอืมข้างหลังก็ต้องบอกพี่น้อง อืมเข้าไป ครับ อิ่มพี่น้องอันครับพี่น้องเซตเป็นรีบร้อยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ผมมีอย่างไรพี่น้องพาพี่พี่น้องมากินข้าวครับแจ่วก็แล้วพี่น้องครับบักแปบบักเขือ แล้วก็ปิ้งหมูแหนม ตุดแล้วก็ย่างตุดไก่พี่น้องครับแซ่บเนาะพี่น้องยำคำยำแรงคลิปนี้ก็มีอย่างไรฝากพี่ฝากน้องเลยพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel พาพี่พาน้อง ได้ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้ ได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็บอกว่าหลายแยกกันห้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ขอไปพี่น้อง กับบ่มีอย่างไรคำขึ้นกันสิ ลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องครับ ไม่กินข้าวกินน้ำไปอิ่มเสร็จนิดหน่อยโอ้พี่น้อง กินไปแล้ว คนนี้เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วเนาะพี่น้องเป็นกรดไหลย้อนขอโทษขออภัยเป็นไรพี่น้อง สุภาพนี่ยังไง อ้าวผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังแรงใจช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel ให้พี่น้อง อ่าคนก็ขอพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนลำลำเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนที่เขามาเบิ่งช่องหน่อยคนหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ นอนหลับไก่ในเงินหมื่นนอนตื่นไก่ในเงินแสนเบียนมากไก่ในแก้มไม่นี่ชุดเด้อพี่น้องเด้อลำลำเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับเฮงปังลำลำเรื่อยๆดีมีแห้งสวัสดีครับคลิปนี้ครับ ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ สวัสดีครับครับชม